อะไรนะ
ของขวัญของขวัญ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ไป
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ใช่
เรามาแต่ระวังนะจะไม่ได้กลับ
เครื่องเขย่าลำไส้ชั้นดี ก็คือมุกขับรถ เป็นเครื่องเขย่าลำไส้ คือแบบอีกนิดนึงอ่ะ ถ้ากินข้าวมาอิ่มๆคือออกได้เลยอ่ะ ร่อนดีร่อนดี
ร่อนกันเลย อย่า